ทุกพื้นที่รกร้างไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด บางแห่งเงียบเพราะมีบางสิ่งกำลังฟังอยู่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องร้างเรดิโอ เรื่องราวต่อจากนี้เป็นเพียงจินตนาการ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่เดียวดาย นั่นอาจไม่ใช่แค่ความคิด
เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมติ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้อ้างอิงเหตุการณ์ บุคคล หรือสถานที่จริงใดๆ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีภาวะวิตกกังวล เครียดง่าย หรือมีความอ่อนไหวต่อเนื้อหาแนวสยองขวัญ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในความมืดมิดของยามค่ำคืน เมื่อคุณนั่งอยู่เพียงลำพังกับหน้าจอที่ส่องสว่าง แสงสีฟ้าอาจทำให้คุณรู้สึกวังเวงอย่างประหลาด ทันใดนั้น เรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนฟีดของคุณ มันชวนให้ขนหัวลุกจนสมองของคุณเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่า ความปลอดภัยกำลังถูกคุกคาม คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า เพียงแค่คุณอ่านหรือคิดถึงเรื่องนี้ สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งในทางจิตวิทยา เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า การหลอมรวมความคิดและการกระทำ ที่ทำให้เราเชื่อไปเองว่า ความคิดกับเหตุการณ์จริงนั้นเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ความหวาดกลัวที่เริ่มเกาะกินใจ คุณจึงรีบพิมพ์คำว่าไม่เล่น หรือบทสวดขอยกเลิกคำที่ได้ยินยาวเหยียดลงไปในช่องคอมเมนต์ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ไม่ใช่แค่ความงมงาย แต่มันคือคาถาป้องกันภัยในยุคดิจิทัล ซึ่งทำหน้าที่เป็นเพียงเวทมนต์ปัดเป่า เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือโชคร้ายให้ออกไปจากคุณ การพิมพ์ข้อความเหล่านั้น คือการใช้กลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการทำคืน เพื่อลบล้างความกังวลและอันดูความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อคุณระบุวันเวลาที่ชัดเจน เช่น ณ วินาทีนี้ นั่นคือความพยายามที่จะสร้างกรอบเวลาที่แน่นอน เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ และเมื่อคุณไล่รายชื่อพ่อแม่ ครอบครัว หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง นั่นคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย โดยใช้ความรัก และความสัมพันธ์ เป็นทรัพยากรทางใจในการปกป้องกลุ่มก้อนของคุณ จากภัยคุกคามที่มองไม่เห็น แม้แต่ประโยคที่ว่า ขอยกเลิกคำที่ได้คิดในใจ ก็คือการพยายามตัดวงจร ความคิดเชิงไสยศาสตร์ ที่เชื่อว่าจิตใจมีอำนาจดลบันดาลโลกภายนอกได้ ในโลกออนไลน์ที่อัลกอริทึมซับซ้อนและดูเหมือนองค์กรที่ชั่วร้าย เราจึงเข้าไม่ถึงความลับของมัน มนุษย์จึงต้องสร้างพิธีกรรมเหล่านี้ขึ้นมา การพิมพ์คำว่า “ไม่เล่น” จึงเป็นการตัดสายใยระหว่างความคิดกับโลกความจริง คำว่า ขอยกเลิก คือกลไกป้องกันตัวที่เรียกว่า undoing เมื่อสมองถูกกระตุ้นความกลัว หัวใจจะเต้นเร็ว จินตนาการจะเริ่มทำงาน การพิมพ์คำว่า ยกเลิก จึงเหมือนการกดปุ่ม undo เพื่อให้จิตใจค่อยๆสงบลง เรื่องผีคือเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อมนุษย์รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจ เราจะหันไปพึ่งพิธีกรรมเล็กๆ การคอมเมนต์จึงเป็นการบอกตัวเองว่า อย่างน้อยฉันยังทำอะไรได้บ้าง การพิมพ์คำว่า “ไม่เล่น” ก็เหมือนกับการที่เราเผลอไปแตะอะไรสกปรกแล้วรีบสะบัดมือออก ถึงจะมองไม่เห็นเชื้อโรค แต่การสะบัดทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คนพยายามป้องกัน อาจไม่ใช่ผี แต่คือความคิด หลังจากที่เราเผลอรับรู้มันไปแล้ว และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคอมเมนต์แบบนี้จะยังคงอยู่ใต้คลิปหลอนๆ